สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอพบกับน้องเปรี้ยวเสรีไทยรถสวยสุราษฎร์ธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพามารับชมนะคะ ในส่วนของมิตซูบิชิแอททราจนะคะ มีให้คุณเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปี 2018 หรือปี 2019 นะคะ มีให้เลือกทั้งสีขาวและสีดำกันเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 279,000 บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ รถที่ร้านนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะคะ การันตีว่าไมล์แท้ทุกคันนะคะ ท่านสามารถพาไปตรวจสอบได้นะคะ ถ้าว่าคันนี้เคยชนหนักมานะคะ เอามาคืนนะคะ ที่นี่ยินดีรับซื้อคืนเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดเด่นมากมายค่ะ ไม่ว่าจองภายในเดือนนี้ 999 บาทเท่านั้นนะคะ มีโปรช่วยผ่อนถึง 5 เดือนนะคะ หรือรับส่วนลดไปเลย 5,000 บาทนะคะ หรือรับดอกเบี้ยสุดพิเศษไปเลยนะคะ 2.79 นะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เพียงแค่ท่านบอกแหล่งที่มารายได้ให้ชัดเจนเราพร้อมช่วยดันทุกเคสเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวรถกันนะคะ เดี๋ยวจะพามารับชมทั้งสองคันเลยนะคะ เริ่มที่คันแรกนะคะ คันนี้เป็นมิตซูบิชิแอททราจนะคะ ปี 2018 ค่ะ ราคาเพียง 279,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้เป็นสีดำนะคะ สำหรับท่านที่ชอบนะคะ สาย เนี่ยสีดำนะคะ <laughs> ก็แนะนำเป็นคันนี้ได้เลยนะคะ มาพร้อมกระจังหน้าที่ดูสวยงามแบบนี้นะคะ กระทัดรัดนะคะ คันนี้เป็นรถ4ประตูนะคะ เป็นรถอีโคคาร์นะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ 1,200 นะคะ มาพร้อมนี่ค่ะ รถมือสองนะคะ ให้ดูดวงไฟเลยนะคะ ไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ ร่องรอยของการขีดข่วนนะคะ ถือว่าน้อยมากนะคะ และที่สำคัญซื้อรถที่เสรีไทยไปนะคะ เราใส่ยางใหม่ให้ทั้ง4เส้นเลยนะคะ ยางก็จะใส่ให้นะคะ ยี่ห้อแม็กซิสนะคะ อย่างดีเลยนะคะ ให้ดูในส่วนของล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กเลยให้ดูนะคะ ยังเป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนมานะคะ และด้านข้างนะคะ มีในส่วนของไฟเลี้ยวทับทิมนะคะ อยู่ด้านข้างนะคะ และคันนี้นะคะก็มี คิ้วกันศาสตร์มาด้วยนะคะ ดูภายในห้องผู้โดยสารด้านในนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านในนะคะ มาพร้อมคอนโซลด้านหน้าสีดำนะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ระบบขั้นบันไดนะคะ เบาะก็เป็นเบาะผ้าเลยนะคะ สีดำนะคะ ทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ ป้องกันรอยเปื้อนได้ดีนะคะ สีดำนะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูห้องผู้โดยสารด้านหลังนิดนึงนะคะ ว่ากว้างขนาดไหนนะคะ เป็นรถไซส์เล็กนะคะ กระทัดรัดนะคะ แต่นั่งได้ถึง 3 คน 4 คนกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ มาพร้อมเบาะผ้านะคะ สีดำนะคะ ตกแต่งลวดลายนะคะ ตรงกลางนะคะ มาให้เรียบร้อยนะคะ ให้ดูในส่วนของข้างประตูนะคะ ไม่ให้ดูหัวน็อตนะคะ อะไรต่างๆ ก็ยังเป็นของเดิมๆจากโรงงานไม่มีการขยับเขยื้อนเลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างค่ะ คันนี้นะคะ ด้านหลังนะคะก็ดูสวยงามนะคะ ตกแต่งในส่วนของสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะคะ และตรงนี้ก็มีตัวหนังสือนูนขึ้นมาเลยนะคะ แอคทาร์นะคะ และมีโลโก้ของมิตซูบิชินะคะ ที่มองเห็นได้ชัดนะคะ หรือเรียกว่าเพชร3เม็ดนั่นเองนะคะ โลโก้ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านห้องเก็บสัมภาระนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ นี่ภายในกว้างขวางมากเลยนะคะ และมีแผ่นรองพลาสติกมาให้ด้วยนะคะสำหรับท่านที่ ใช้ในการไปซื้อของนะคะ หรือมีของเปียกของแห้งนะคะ หรือวางสัมภาระนะคะ ป้องกัน ไม่เลอะถึงพรมนะคะ เพราะเรามีแผ่นพลาสติกนะคะ กันมาให้อย่างดีเลยนะคะ และที่สำคัญคันนี้มีล้อสเปรย์นะคะ เครื่องมือแม่รงแม่แรงนะคะ มีมาให้ครบเซตเลยนะคะ ภายในกว้างขวางมากนะคะ มีไฟนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามาเปิดฝากระโปรงหลังนะคะ กลางคืนจะมองไม่เห็นนะคะ เพราะมีหลอดไฟมาด้วยนะคะ เม็ดอาร์ตนะคะ หัวน็อตอะไรต่างๆนะคะ ก็ยังเป็นของเดิมๆจากโรงงานนะคะ จุดแต้มสีก็ ยังมีนะคะซิลิโคนนะคะ สามารถเช็คได้เลยนะคะ ว่าเป็นของเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของคันสีขาวกันบ้างนะคะ นี่นะคะ คันสีขาวนะคะจะเป็นปี 2019 นะคะ ราคาเพียง 289,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับสีขาวนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะทำได้สูงสุดถึง 7 ปี 84 งวดกันเลยทีเดียวนะคะ ประวัติดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้นะคะ หรือท่านที่ไม่มีประวัตินะคะ ก็ออกได้เช่นกันนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นสีขาวเลยค่ะ สำหรับท่านที่ชอบความโปร่งใสนะคะสะอาดตานะคะ ก็แนะนำเป็นสีขาวเลยนะคะ ได้ในส่วนของปีใหม่ด้วยนะคะ มาพร้อมกระจังด้านหน้าที่ดูสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ช่องระบายลมนะคะ ตรงนี้นะคะก็ตัดกับสีขาวมากๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของ
ด้านในนะคะ คันนี้นะคะก็มีคิ้วกันสาดมาให้ด้วยนะคะ ด้านในนะคะมาพร้อมคอนโซลด้านหน้านะคะ หน้าจอทัชสกรีนระบบเกียร์ขั้นบันไดพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คันนี้ไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ให้ดูเลขไมล์นะคะ ไมล์แค่ 37,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ แล้วก็เบาะก็จะเป็นเบาะ ผ้าสีดำเลยนะคะ ดูสวยงามนะคะ คันนี้นะคะ เครื่องเสียงนะฝ้าเพดานนะคะสะอาดสะอาดนะคะ ให้ดูด้านหลังค่ะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็ดูกว้างขวางกันเลยทีเดียวนะคะ อันนี้นะคะเป็นแผ่นฟิล์มนะคะ คันนี้นะคะก็เราก็จะติดฟิล์มใหม่ให้ ทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของด้านหลังนะคะโฉมด้านหลังนะคะ ก็มาพร้อมกับ ไฟท้ายนะคะที่ดวงโตๆนะคะ สามารถมองเห็นได้ชัดนะคะ ให้ดูว่า ดูนะคะ สภาพคือสมบูรณ์แน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะ ขอย้ำโปรโมชั่นให้ทุกคนอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆอีกครั้งนะคะ ทั้ง2คันเลยนะคะ ก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะคะ ขอย้ำโปรโมชั่นให้อีกครั้งนะคะ จองภายในเดือนนี้ 999 บาทเท่านั้นนะคะ มีโปรช่วยผ่อนถึง 5 เดือนหรือรับส่วนลดไปเลย 5,000 บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.79 เท่านั้นนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 3 ครั้งหรือ 30,000 กิโลนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้นะคะ มี4สาขาแล้วนะคะ ท่านที่อยู่ภาคกลางนะคะ walk in เข้าไปได้เลยนะคะ อยู่ที่มีนบุรี กรุงเทพมหานครนะคะ หรือโซนภาคอีสานนะคะ ก็เข้าไปได้เลยนะคะ ที่โนนดินแดงบุรีรัมย์นะคะ และสุราษฎร์ธานีมี2สาขาแล้วนะคะสี่แยกตาปานและทางไปสนามบินสุราษฎร์ธานีนะคะ อยากดูรถรุ่นไหนนะคะ ก็โทรมาสอบถามกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0903247586 นะคะ ย้ำอีกครั้ง 0903247586 นะคะ หรือทักแชท inbox มาก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องเปรี้ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากผิดพลาดประการใดนะคะ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะพาไปดูรถคันไหนนะคะ ฝากติดตาม กด Subscribe ให้น้องเปรี้ยวด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ